โยโย่สวัสดีนะครับ ขอจัดหนวดสักหนึ่งวิ ปั๊บโอเค นะครับ ก็ เรียกได้ว่าน่าสนใจนะ คือเราจะมาพูดเรื่อง Bradley Beal กันใน10 minute podcast ใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยผมก็ได้อ่านรายงานของเดวิดอัลดริชกับ จอชฮอปกินส์ป่ะวะ นะเดวิดอัลดริชกับจอร์จโรบินส์ว่าเอ ฮีท กับ ซันเสนออะไรไปให้วิสาดซึ่งผมไม่ได้แปลกใจมากนักนะว่าทำไมมันถึงเป็น 2 ทีมนี้ เพราะว่า หนึ่งเลยคือ Beal มี no trade clause เว้ยทุกคน Beal มี no trade clause เพราะฉะนั้นคือถ้าดีลไหนที่เขาไม่พอใจอ่ะ เขาก็สามารถปัดตกได้นึกภาพออกปะแล้วผมคิดว่า Beal ก็คงไม่ได้อยากจะแบบ ไปทีมแท้งอ่ะ เอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นทีมที่ Beal ตั้งเป้าไว้ผมว่าอย่างน้อยมันก็ต้องเป็นแบบ Playoff contender แบบระดับที่ดีๆหน่อยนึกภาพออกไหมแบบเอ้ยมีสิทธิ์ที่จะเฮ้ยลุ้นแชมป์กับเขาไหวนะ มีสิทธิ์ที่จะแบบ ไปสู้กับเขาไหวนะ ซึ่งมันก็ตกกระไดพลอยโจรมาเหลือฮีทที่ แหมมันขาด piece ที่ 3 อยู่พอดีถูกไหมมีจิมมี่บัตเลอร์มีแบม แล้วก็ฟีนิกซ์ซันที่เขาก็พร้อมที่จะปล่อยคริสพอลแล้วก็อาจจะเป็นดีแอนเดรเอตันด้วย ถูกไหมมันก็เลยอ่ะเราเข้าใจได้ง่าย ทีนี้มันก็จะมีข่าวคราวว่าเฮ้ยบิลนี่จะแบบ แกจะไปบัคส์หรือเปล่า แล้วผมก็เห็นใน Twitter เนาะว่าแบบมันไม่น่าเป็นไปได้ ค่อนข้าง unlikely หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ยากหรือแม้กระทั่ง ข่าวลืออย่างเช่น Warrior ก็สนใจบิลซึ่งผมส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะสำหรับตัวผมเองนะ นะครับ แต่มันก็ยังคงเป็นแค่ข่าวลือ แต่ข่าวที่มันค่อนข้างแน่ชัดเนี่ยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยฮะ ทางด้านของแชมส์ชาราเนียเนาะได้ report ออกมาแล้วว่า เฮ้ย คนที่เป็นตัวเต็งเนี่ยสำหรับการล่าทางด้านของ Bradley Beal ก็คือ Miami Heat แล้วก็ Phoenix Suns เนาะ ก็ทีนี้เพิ่มเติมก็คือ according to league sources ก็คือจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเนี่ยนะครับที่เขาไม่บอกชื่อนะเขาบอกว่า Miami เนี่ยน่าจะส่ง Kyle Lowry แล้วก็ Duncan Robinson บวกกับ multiple first round pick ก็คือสิทธิ์ draft รอบแรกหลายสิทธิ์เข้าไปให้วอชิงตัน ส่วนทางด้านฟีนิกซ์เนี่ยน่าจะส่ง ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าน่าจะส่งหรือว่ามันเป็นแพ็กเกจประมาณนี้แล้วแหละก็คือ DeAndre Ayton นะครับ and additional cap filler or include future Hall of Fame point guard ก็คือ Chris Paul กับ Landry Shamet ก็DACP Landry Shamet นะครับให้กับ วิสาดแล้วก็บิลเนาะทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า Bradley Beal เนี่ยค่าตัวคือ 46 ล้านนะครับในปี 24 เอ้ย 2324 ถูกไหมหรือก็คือปีที่จะถึงเนี่ย 46 ล้าน ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยคายลาวรีกับดันแคนโรบินสันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ พอดิบพอดีไหม30 ล้านกับ 18 ล้านก็เนี่ยประมาณนั้นอ่ะนะครับ ตีกลมๆไปก็ 48 ถูกไหม Wizards Beal 46 มันอาจจะมีนู่นนี่นั่นผสมเข้าไปด้วยอาจจะไม่ใช่บิลคนเดียวหรือเปล่าก็เป็นไปได้อาจจะแถมผู้เล่นอีกคนนึงมา แล้วก็ให้ขีดตรงนี้ไว้ครับ multiple first round pick นะครับอ่ะอันนี้เงื่อนไขก็ไม่ได้น่าเกลียดถูกไหมถ้าเราดูที่จำนวนเงินที่มันอ่ะ match salary matching ค่อนข้างโอเคนะครับ ทีนี้มาดูซัน ซันเนี่ยเขาจะส่ง DA นะครับ 32 ล้าน แล้วก็คริสพอลกับชาเมดผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นคริสพอลหรือชาเมดหรือคริสพอลกับชาเมดนะ คือถ้า 32 ล้านบวก 10 ล้านมันก็จะเป็นประมาณ40 เท่าไหร่นะ 42 ล้าน แต่ถ้าคริสพอลเนี่ย นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เทรดแล้วเป็นมูลค่าที่ยังไม่การันตีหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะเป็นถ้าเป็นมูลค่าที่ไม่การันตีเนี่ย DA กับคริสพอลก็ประมาณ 47 ล้านก็คือกับ Bradley Beal ที่มูลค่า 46 ล้าน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะสำหรับ Phoenix Sun ทีนี้คำถามของผมคือ อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับ Wizards เพราะตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแอบเดายาก นึกภาพออกไหม คือโอเค อย่างที่ทุกคนรู้แล้ว ทุกคนอาจจะตั้งคำถามขึ้นมาแล้วว่าในดีลเนี้ยนะครับ ในดีลเนี้ยนะว่ามีคายลาวรีมีดันแคนโรบินสันแล้วก็ multiple first round pick เนี่ย มันดีพอหรือเปล่า เพราะ มันไม่มีไทเลอร์ฮีโร่นะครับ ซึ่งถ้าเราไปอ่านใน Twitter เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็น หลาย ๆ อย่างที่เขาได้report ออกมาว่า เฮ้ย ทางด้านของ Bradley Beal เนี่ย หรือว่าดีลของ Bradley Beal เนี่ยนะครับ มันจะไม่มีทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีทางด้านของ Tyler Herro อยู่ คือผมคิดว่าไม่รู้ว่านี่เป็นข้อเสนอดีลแรกหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นข้อเสนอดีลแรกหรือเปล่า คือ The Miami Heat are trying to get Bradley Beal ก็คือพยายามจะเอา Bradley Beal มา แต่ไม่เสีย Tyler Herro ออกไป เพราะฉะนั้น projection ในหัวของ Miami Heat คือจะเป็น Tyler Herro 1 Bradley Beal 2 Jimmy 3 4 อาจจะเป็น Caleb หรือเปล่า หรือKevin Love แล้วก็ 5 คือแบมอเดบาโย เพื่อที่จะไปสู้ใน ปีถัดมา ก็ไม่ได้น่าเกลียด ผมมองว่าตรงนี้มันไม่ได้น่าเกลียดเลยฮะ เออ มันไม่ได้น่าเกลียดเลยกับการเสียแค่ดันแคนโรบินสันกับคายลารีในเซตตัวจริงออกไป แล้วก็draft รอบแรกอีกหลายสิทธิ์ ซึ่งไม่รู้ว่ากี่สิทธิ์ ทีนี้เราอาจจะต้องมองแล้วแหละว่า Wizards เขาอยากได้ draft รอบแรก หรือว่า multiple first round pick เนี่ย มากกว่าทางด้านของ Tyler Herro หรือเปล่านึกภาพออกไหมเพราะว่าถ้าเพราะทุกคนอย่าลืมนะว่า aim หรือว่าจุดประสงค์ของ Wizards ในตอนนี้ มันคือการล้างบางทีมแล้วมันคือการที่พร้อมที่จะทุบทีมแล้วสร้างใหม่ละเพราะฉะนั้นการได้ผู้เล่นสักคนหนึ่งมาเนี่ย ที่มันไม่ใช่แค่ first round pick อ่ะ มันก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่าอย่างเช่น Tyler Herro นะครับเรื่องนี้ก็ อาจจะต้องรอดูเพราะว่าถ้าเขาเอาสัญญาของ Kyle Lowry ไปเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้แย่หรอกครับเพราะว่ามันคือสัญญาปีสุดท้ายของ Kyle Lowry เหมือนเอาไปฝากทิ้งอ่ะแล้วก็เอาสิทธิ์ draft ไปคือผมมองว่า ผมอาจจะตัดสินใจแทน Wizards ไม่ได้ขนาดนั้นคืออาจจะต้องรอดูด้วยว่า pick ที่ Heat จะให้อ่ะมันมีจำนวนเท่าไหร่แล้วมันพอที่จะคุ้มค่ากับการไม่เอา Tyler Herro ที่ เป็นผู้เล่นที่แบบน่าสนใจมาแทนหรือเปล่าเพราะจริงๆคุณจะเอา Tyler Herro กับ Duncan Robinson 2คนนี้ บวกกับสิทธิ์ draft เข้ามา ก็ไม่น่าเกลียดนึกภาพออกปะ ก็ไม่น่าเกลียดแล้วก็ดึง Kyle Lowry ขึ้นไปเป็น point guard แทนหรือว่าใช้ Gabe Vincent แล้วก็ต่อสัญญาเอา คือผมว่าอันนี้อาจจะเป็นการยื่นครั้งแรกหรือเปล่าว่าลองใจ Wizards แต่ผมคิดว่า Tyler Herro อยู่ในดีลอะ Wizards อาจจะชอบมากกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ทุกคนคิดเห็นยังไงลองพิมพ์คุยกันเข้ามาได้นะครับแล้วถามว่าโอเคถ้าสมมุติเสีย Tyler Herro ไป แล้วต่อเกฟนะ ผมรู้สึกว่าทีมก็ไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกว่าทีมมันเสียหายมากขนาดนั้นเลยอ่ะผมส่วนตัวผมทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้ปลาบปลื้มตัว Tyler Herro เป็นพิเศษ อะไรแม้แต่น้อยนะครับแม้ว่าจะเป็นย้อนกลับไปในทั้งกระทั่งปี 2020 ป่ะที่เขาพาช่วยจิมมี่บัตเลอร์พาทีมเข้าชิงกับเลเกอร์สอย่างเงี้ยผมว่าเอ้ยไอเด็กนี่มันใช้ได้แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าการเสียฮีโร่ไปมันเป็นอะไรที่แบบเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าคุณได้ Bradley Beal มามันก็น่าสนใจ ในอาจจะเป็น last dance ของจิมมี่ฮิมมี่บัตเลอร์อะนึกภาพออกไหมว่าถ้าคุณจะ base on คนเนี้ยคุณมีเวลาอีก3ปีด้วยกันที่จิมมี่บัตเลอร์อาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายแล้ว retire ไปนึกภาพออกไหม ก็การที่จะได้ Bradley Beal มาซึ่ง Bradley Beal เนี่ยหมดสัญญาปี26 27ก็หลังจิมมี่ปีหนึ่งก็อาจจะเป็น player option เขาก็อาจจะคุยกับทีมแล้วก็โอเคไม่เอาแล้วมันก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะเกฟ บราดลีย์บิลจิมมี่แบมอีกคนก็หาเอาเควินเลิฟหรือว่าจะใช้แม็กซ์หรือว่าจะหา shooting power forward อีกคนมาก็ไม่ได้น่าเกลียดกับการที่จะแลกกับ Tyler Herro หรือเปล่า นะครับ เนาะก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจแต่ว่า Heat อาจจะคิดมากกว่านั้นว่าเฮ้ย แต่ Tyler Herro ยังมีอนาคตอีกยาวเขาก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า Wizards ก็คิดเหมือนกันว่า Tyler Herro ที่กูอยากได้ก็คงจะมีอนาคตอีกยาวกับ Wizards อย่างของกูเช่นกัน เนาะอันนี้ยังเป็นดีลที่ ผมคิดว่าไม่รู้สิมันอาจจะต้องมีการคุยอีกกระทอกหนึ่งหรือเปล่านะส่วนทางด้าน Phoenix นะครับทางด้าน Phoenix จะส่ง DA เนาะ แล้วก็ CP3 ไป คือถ้าสมมติดีลนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับ คือ ถ้าดีลนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยผมไม่แน่ใจไง นึกภาพออกไหม Phoenix would send center DeAndre Ayton or future Hall of Fame point guard Chris Paul to the Wizards for Beal คือ and additional cap filler or include future Hall of Fame point guard เนี่ยคือตรงเนี้ยอ่ะผมพูดตรงๆนะผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะส่ง DA พร้อมกับผู้เล่นคนอื่นๆไป หรือว่าอาจจะส่ง DA ไปพร้อม CP3 เลยหรือเปล่าหรือจะส่ง CP3 กับ Landry Shamet บวกอย่างอื่นไปหรือเปล่าตรงเนี้ยแต่ว่า มันเป็นดีลที่ Wizards love ขนาดนั้นเลยเหรอ นึกภาพออกไหม คือการได้ DA มาเนี่ย ผมมันก็น่าสนใจถ้าเขาจะเก็บ KP ไว้ต่อถูกป่ะ มันก็น่าสนใจว่าที่จะเก็บคริสตัปพอซิงกิสไว้ต่อแต่มันก็เหมือนไม่จำเป็นอะ get ไหม คือคุณจะทุบ Beal ออกไปแล้วคุณก็ทุบ KP ออกไปเลย เพราะฉะนั้นแค่มองอีกมุมหนึ่งคือถ้าสมมุติแพ็กเกจเป็น DeAndre Ayton จริงๆเนี่ยนะครับ แพ็กเกจเป็น DeAndre Ayton จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะ กลายเป็น ได้ DA ไป แล้วก็ทิ้ง Porzingis แล้วก็ไปเอา draft pick มาก็อาจจะ work นะอาจจะ work หรือว่าอาจจะเป็นมุมหนึ่งที่ Wizards ชอบแต่ประเด็นคือในเนี้ยเขาไม่ได้บอกเลยว่ามี picks หรือเปล่าหรือว่ามี first round picks อะไรหรือเปล่านึกภาพออกไหมคือไอเนี้ย ไอเนี้ยมันยังมี first round pick ไงคือแบบโอเคในเมื่อคุณไม่แอบไม่อยากให้ดันแค่ไม่อยากให้ Tyler Herro กับเรางั้นนายเอา draft pick ไปได้ไหมแต่เราขอเก็บ Tyler ไว้ แต่ Phoenix เนี่ยเหมือนจะไม่มีเลยนะ เท่าที่อ่านจากข่าวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ finalize ขนาดนั้นนะแต่ว่าเท่าที่อ่านจากข่าวคือเฮ้ย มันไม่มีเลยผมก็เลยคิดว่า มันไม่ได้ favor ขนาดนั้นอ่ะคือสำหรับผมนะผมก็ยังแบบ สักหนึ่งไหมอ่ะสักหนึ่งชิ้นไหมอ่ะdraft pick อะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะเอารุ่นมาเป็น DA หรือว่า CP3 หรือ Landry Shamet แบบแพ็กเกจยังไงไม่รู้นะไอ้3คนเนี้ยแพ็กเกจมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่า มันจะ work เหรอวะ ผมในมุมเนี้ยผมยังค่อนข้างดูว่า Miami Heat ยังค่อนข้างเป็นต่อแล้วผมยังเชียร์ด้วยนะ ผมยังเชียร์ด้วยนะว่าให้ Bradley Beal ไป Heat ดีกว่า เพราะผมรู้สึกว่าถ้าสมมติคุณเสีย DA ไปแล้วคุณได้ Beal มา คุณใช้จ็อกแลนเดลอย่างเงี้ยหรอ แล้วตัวสำรองจะเป็นยังไง เพราะว่าโอ้โหเพราะว่ามันแพงนะครับ นึกภาพออกไหมคือ DA ตอนเนี้ย32 ล้านถูกไหมครับ ปีหน้า 32 ล้าน แต่ว่าวอชิงตันเนี่ยนะครับ Bradley Beal 46 ล้านต่างกันประมาณ 14 ล้าน ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าสำรองของซันมันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ นึกภาพออกปะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ แล้วถ้าคริสพอลไปอีกคนเนี่ย โหสามคนสมมุตินะ KD Booker KD Booker แล้วก็ Bradley Beal เนี่ย รวมกันก็เท่าไหร่แล้ววะรวมกันแม่งก็เกินกี่ น่าจะเกิน apron แรกเราปะวะไม่แน่ใจนะ 47 บวก 36 บวก 46 3 คนรวมกันก็ 190 ล้านเข้าไปแล้วอะครับ เอ้ยไม่ใช่ 190 ล้าน 130 ล้านเข้าไปแล้วอะ3คนนะ KD Booker Bradley Beal เนี่ย ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะหาผู้เล่น minimum หรือใช้ exception หรืออะไรยังไงได้แค่ไหนนะ เออ นะครับ เรื่องนี้แหละคืออีกเรื่องที่ต้องรอดูว่าPhoenix Suns จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนดิ NBA ซาลา salary cap first apron อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันถ้าเป็นอันนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ เดี๋ยวผมขอดูวันก่อน1 week ago ใช่ไหม เขาบอกว่าFor example, if a team sign exception, they usually hard cap. The first tax apron is set to 169, which is just 7 million above the tax line and 35 million above salary cap. Second apron คือ 179.5 ล้าน เฮ้ย อย่างนี้ผมว่ายังโอเคนะ ผมว่ายังพอน่าสนใจนะ อ่ะ เออเออถ้าสมมุติ apron แรกมันเป็นประมาณที่ 169 ล้านเนี่ยสามคนนะ KD Booker แล้วก็เอตันอย่างเงี้ยนะครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็จะแค่ 130 ล้าน เพราะฉะนั้นมันมีอีก 39 ล้าน ที่จะให้เกินแต่ว่า salary cap มันเท่าไหร่นะ แต่มันก็ไม่ได้สามารถเซ็น free agent ได้ขนาดนั้นป่ะ มันอาจจะสามารถเซ็นแบบพวก exception ได้เยอะกว่าคนที่โดน tax apron อันที่2อ่ะ เออ เพราะว่า35 million above the salary cap อ่ะ ก็คือ 169ลบ35 134 ล้านอีก 4 ล้านก็เกินแล้ว มันก็จริง ๆ มันก็คงเสริมทีมได้ไม่มากอะไรขนาดนั้นอะนะครับ เพราะว่ามันเกินเส้นภาษีฟุ่มเฟือยมาแล้ว โอ้โห ก็ไม่รู้สิ คือถ้าได้ 3 คนนี้มาจริงๆ ผมว่าเกมรุกมันน่าจะเดือด แต่เกมรับ มันจะเหลืออะไรอ่ะ ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่ผมยังเป็นกังวลนะ แล้วด้วยการที่ผมไม่รู้อีกว่าตัวสำรองของซันเนี่ย จะสามารถหาตัวดีๆ ได้หรือเปล่า อย่างเช่น perimeter defense ซึ่ง perimeter defense ก็คงเสีย ก็คงหวังได้แค่ว่าพึ่งบิลกับพึ่งบุ๊กเกอร์หรือเปล่าวะ เพราะว่ามันคือ 2 ตัวจริงที่ได้minute สูงสุดอะ เออ หรือไม่ก็คุณอาจจะต้องหา POA อีกคนที่ฝีมือดี แต่ค่าตัวไม่ได้แพงมากเข้ามาด้วย exception อะไรบางอย่างด้วยการเซ็นสัญญาอะไรประมาณนั้น ก็อาจจะเป็นคำตอบแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมผมก็ไม่รู้ว่าเซนเตอร์minimum คนหนึ่งที่เขาจะเซ็นคือใคร แต่ว่าก็คงจะไม่ได้บอลอะไรนักหนาอยู่แล้วคงจะมาเล่นแค่ pick and roll อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าก็อาจจะต้องการเซนเตอร์ที่defense ดีๆ ด้วยคนหนึ่ง ถ้าสมมุติเสียเดียนเดเอตันไปจริงๆนึกภาพออกปะเพราะว่า DA trade กับแบรดลีย์บิลไปแล้ว ไม่รู้ว่ะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบถ้าบิลจะมาซันสักเท่าไหร่ ผมว่ามันอาจจะทำทีมได้ดีกว่านี้หรือเปล่า เออ แต่ว่ากับฮีทเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากกว่านะฮะ ประมาณนั้นแล้วกันเนาะประมาณนั้นแล้วกันคือทุกคนมีความคิดเห็นหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอ่ะก็ลองพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้มาก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละว่า ผมเชียร์ดีลไหนมากกว่ากัน แล้วผมมองว่าอันไหนมันน่าจะ work มากกว่ากันเนาะซึ่งผมก็บอกแล้วว่า ค่อนข้างเชียร์บิลให้ไปฮีทมากกว่า แต่ว่าจะจบด้วยดีลไหนนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับวันนี้เจอกันครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย.